เรื่องที่จะเล่า ไม่สำคัญเท่าวิธีการที่เล่า ถ้าคุณเลือกวิธีการที่โหมันกระแทกใจมากวิธีการนี้ เรื่องเดียวกันแต่เลือกเล่าด้วยแบบนี้ มันสุดยอด เราค่อนข้างตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ จากค่ายหนังจาก production ต่างๆเราก็เลยต้องรีวิวกันหน่อยละเรื่องนี้ครับ 13 Lives
เราก็ยังแปลกใจนะที่ว่าเหตุการณ์นี้มันกลายเป็นจุดสนใจของวงการหนังได้ขนาดนี้นะ ก่อนหน้านี้ที่เราได้ดูกันกับ
อ่า
The Cave แล้วกัน
อ่า
แล้วต่อมาก็กลายเป็นสารคดี ซึ่งก็จริงๆก็มีหลายเวอร์ชันมากนะสารคดีเนี่ย ไม่ใช่แค่ของที่เราได้ดูไปของThe Rescue นะแต่ว่ามันมีสารคดีข่าวมีอย่างอื่น
อ่า อ่าอ่า
อีกนะ ที่ถ้าใครสนใจก็ไปหาเพิ่มเติมได้ แล้วก็คราวนี้ที่มันกลายเป็นหนังที่เรียกว่าทุ่มทุนสร้างด้วย production ด้วยทีมงานระดับเรียกว่าฮอลลีวูดเลยแล้วกัน
อ่า
ก็ยังแปลกใจนะ เพราะว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มันเป็นโศกนาฏกรรมบางอย่าง เป็นเหตุการณ์ระดับโลกอ่ะ เราก็ไม่ได้เห็นหนังบ่อยกันขนาดนี้นะ
อ่า
เอาพูดง่ายๆอย่างเรื่องราวของสึนามิที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย หนังที่พูดถึงก็ไม่มีไม่กี่เรื่องนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ทั้งที่มันเป็นเหตุการณ์กระทบภูมิภาคนี้ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะมันควรให้เราได้เห็นหนังเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะ
กลายเป็นว่าหนังที่เกี่ยวสึนามิจริงๆมันก็มีไม่กี่เรื่อง แล้วก็เล่ามุมมองไม่เหมือนกันสักเรื่องหนึ่งด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
อ่า
33ที่เรา คุยกันตั้งแต่ตอนดูตัวอย่างเรื่องนี้ว่ามันมีความใกล้เคียงกันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันบางอย่าง ก็น่าจะมีหนังแค่เวอร์ชันเดียวนะ ไม่รู้สิอาจจะมีเวอร์ชันอื่นแต่เราไม่ได้ดูหรือเปล่า
อ่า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  อ่า
แต่กลายเป็นว่าเรื่องราวของ13หมูป่าเนี่ยกลายเป็นที่จดจำของคนดูของผู้สร้างทั่วโลกกลายเป็นหนังหลายเวอร์ชันที่ตามมา
อ่า
แล้วเราก็ได้ดูกันในวันนี้
อ่า Thirteen Lives เรื่องนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นของ Amazon Prime ตอนแรกเราได้ดูของ Tom Waller ใช่ไหมที่เข้าในโรงอันนั้น The Cave มีของ The Rescue ที่เข้าที่ Disney Plus แล้วก็อันนี้เป็น Prime Video เป็นสตรีมมิ่งอีกเจ้าหนึ่งแล้วก็เนื้อเรื่องเขาเล่าตรงที่เด็กไปปาร์ตี้กันที่ถ้ำเลยแล้วเหตุก็ดันเกิดตรงที่ว่าฝนตกหนักน้ำอยู่ดีๆก็ท่วมถ้ำแล้วทำให้เด็กทั้ง13คนเนี่ยออกมาไม่ได้กลายว่าต้องขอความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆมากมายเรื่องมันเริ่ม go so big ไว้ไปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็เลยถึงตัวละครหลักของเราที่ ต้องเข้ามาช่วยที่เป็นนักดำน้ำที่เป็นชาวอังกฤษ2คนที่เดินทางมาเพื่อช่วยเหลือ13หมูป่าในครั้งนี้นั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Thirteen Lives
ถ้าพูดถึงว่าความแตกต่างก่อนแล้วกันนะ ก็มองว่า เรื่องนี้กับ The Cave เนี่ยสองเรื่องนี้คือแตกต่างกันที่มุมมองการเลือกคน มาเล่า
อ่า
The Cave ก็มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับ 13 Lives เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างว่าหนังมันเล่าเรื่องราวเนี่ยผ่านมุมมองของนักประดาน้ำสองคนนี้จอห์นกับลิก
ริกสแตนตันกับจอห์นวาเลนทีน
ตัวละ ครที่รับบทโดย Viggo Mortensen กับ Colin Farrell
อ่า
ซึ่งตั้งแต่เราดูตัวอย่างเราก็มองว่าสองคนเนี้ยมันน่าเล่าเพราะว่าเขาเป็น กลุ่มแรกที่ไปเจอเด็กด้วยแล้วเขาก็ อยู่กับเหตุการณ์เนี้ยตั้งแต่วันแรกๆเลยแล้วกันถึงจะไม่ใช่ day one ก็ตามอ่ะแต่เขาอยู่เหตุการณ์เนี้ยตั้งแต่ช่วงแรกๆของความพยายามแล้วกันซึ่งความน่าสนใจก็คือการที่เล่าเรื่องราวผ่านเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาเจอ
อ่า
มันเป็นเนื้อเรื่องที่มีความเข้มข้นซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยเราต้องบอกว่าเราไม่ได้จากหนังเรื่องนี้นะความเข้มข้นที่เรารู้สึกกับตัวละครเหล่านี้ มันมาจากการที่เราดูสารคดีเรื่อง The Rescue มากกว่า
กำลังจะบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยอันตรายตรงที่ถ้าใครได้ดูสารคดีมาก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เซอร์ไพรส์ขนาดนั้น
ใช่มันก็มีเรียกว่ามีความแตกต่างแล้วกันเพราะว่า ความเป็นสารคดีเนี่ยวิธีการเล่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
โอเคว่า เราสนุก enjoy กับสารคดีเพราะเราชอบกับการได้รับข้อมูลที่เราไม่เคยรู้มาก่อนข้อมูลใหม่ๆความรู้สึกที่ได้จากการดูหนังสารคดีจะเป็นอีกแบบหนึ่งความกดดันที่สารคดีทำได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งพอเป็นหนังเนี่ยมันก็เหมือนตีความเรื่องเล่าเหล่านั้นน่ะบทสัมภาษณ์เหล่านั้นน่ะยิ่งถ้าใครได้ดู The Rescue จะรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้คือแทบจะตีความมาเลยอ่ะหยิบ
อ่า
ความรู้สึกของลิกกับจอนเนี่ยตอนที่เขาให้สัมภาษณ์หรือบทสัมภาษณ์นั้นน่ะจาก The Rescue อ่ะมาตีเป็นภาพให้เราดูอ่ะ
อ่า
ว่ามันคืออะไรอ่ะความกดดันที่เขามีความรู้สึกที่เขาเกิดขึ้นระหว่างการทำงานครั้งนี้มันมีอะไรบ้างความไม่พอใจที่เกิดขึ้นกับระบบ ของการจัดการของบ้านเราอะไรเงี้ยซึ่งโอเคในสารคดีนี่มันเล่าด้วยคำพูดมันไม่ได้มีอารมณ์ร่วมขนาดนี้นี่คือความแตกต่างนะเรามองงี้นะ
อืม
เพราะว่าโอเคตอนเราดูสารคดีเราอินนะกับประโยคคำพูดเหล่านั้นมันอาจจะแสดงออกมา ด้วยสีหน้าท่าทางได้ไม่เต็มที่เท่ากับที่หนังมันทำได้
อ่า
ด้วยความที่พอเป็นหนังเนี่ยมันได้เห็นเลยว่าการที่มาถึงประเทศไทยแล้วไม่ได้รับความนับถือด้วยความที่ภาพลักษณ์เขาเป็นฝรั่งแก่ๆเกษียณสองคนที่จะมาช่วยเนี่ย
อ่า
ถ้าเทียบกันกับทีมนาวิกไทยเนี่ยมันก็คนละเกรดอะไรเงี้ยโดนดูถูกระดับนั้นด้วยซ้ำไปหรือแม้แต่เรื่องราวพิธีการ
อ่า
สารพัดการที่จะทำงานมันยุ่งยากมากความตั้งใจอยากช่วยเหลือบางทียังไม่พออะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งโอเคตอนเป็นเรื่องเล่าในสารคดีก็ให้อารมณ์แบบหนึ่งนะแต่หนังเรื่องนี้สิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือมันทำให้เรื่องเล่าเหล่านั้นอ่ะเป็นภาพขึ้นมา
อืม
ซึ่ง หลายอย่างนะนี่แค่ที่เราเล่าพูดถึงเมื่อกี้มันแค่จุดเริ่มต้นของหนังละกัน แต่ ส่วนหนึ่งที่เราคาดหวังว่าหนังมันจะ ทำเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเราก็ยังไม่ได้เห็นก็คือความรู้สึกว่าหนังมันให้ detail ของเหตุการณ์ครั้งนี้ยังน้อยไปหน่อยนะโดยเฉพาะช่วงแรกที่จะ set up คนดูเนี่ยเรารู้สึกว่าหนังมันเร็วมาก
แป๊บๆนี่เราคิดว่าเด็กจะเตะบอลกันอีกหน่อยทำความรู้จักไอ้นั่นชื่ออะไรไม่มี
ใช่ซึ่งไอ้นี่เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่กฎหมายคุ้มครองเด็กหรือเปล่าที่ไม่ให้เปิดเผยเรื่องราวชีวิตเขามากมายขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ยังเสียดายไงเพราะว่าจริงๆฮอลลีวูดบางทีมันก็ไม่แคร์นะมันก็ไปปั้นเรื่องใหม่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเรามองว่ามันเสียโอกาสที่จะทำให้คนดูเนี่ย
อ่า
เข้าใจสถานการณ์เข้าใจตัวละครได้มากขึ้นซึ่งมันจะทำให้ที่เหลือการลุ้นเนี่ยมันก็อีกแบบนึงแต่เรามองอย่างนี้นะว่าสุดท้ายแล้วหนังมันไม่ได้โฟกัสที่แก๊งเด็ก 13 คนที่ติดในถ้ำไงมันก็เลยไม่จำเป็นต้อง
อ่าอ่าอ่า
set up มันไป set up ลิกกับจอนมากกว่า
อ่า
set up ความเป็นคนของจอนเป็นยังไงลิกเป็นคนยังไงซึ่งตรงนี้เราชอบนะเราเข้าใจตัวละคร2คนนี้มากขึ้นจากการที่ดูสารคดีหรือจากหนังเรื่องอื่นนะเรารู้ว่าลิกเป็นคนยังไงเป็นจอนยังไงจากการ
อ่า
set up ตรงนี้เรื่องครอบครัวของเขาปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วมันส่งผลกับการลุ้นในตอนจบเพราะว่าสุดท้ายแล้วหนังไปโฟกัสที่ภารกิจของ2คนนี้มากกว่าแต่ว่าสิ่งที่เราคุยกันก็คือเรื่องราวของ13ชีวิตเราก็ไม่ได้รู้เพิ่มเติมเรียกว่าเราก็ยังรู้เท่ากับตอนที่เราดูข่าวตอนที่เราดูสารคดีเลือดคิ้วด้วยซ้ำไปซึ่งนี่เข้าใจได้เพราะว่ามันเหมือนกับหนังมันโฟกัสที่ตรงนั้นมากกว่าแต่เรามองว่าตอนนี้สำหรับเราคนดูแบบเราเนี่ยที่เรารู้เรื่องราวเหล่านี้เราเข้าใจทันทีว่ามันมี background อะไรก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แต่ถ้าเป็นคนดูทั่วไปคนดูประเทศอื่นอ่ะคนดูหนังประเทศอื่นเขาจะ get ไหมว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันมีความซับซ้อนยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือตอนนี้ความคิดเรามันปนเปกันเพราะว่าเรารู้ background รู้อะไรมันเยอะเกินหนังอ่ะด้วยความที่เราตามข่าวมาโดยตลอดอ่ะเราก็เลยสงสัยว่าคนดูทั่วไปคนดูประเทศอื่นอ่ะเขาจะเข้าใจไหมว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าพูดถึงหนังหายนะบางทีแค่นี้มันก็พอแล้วนะ
อ่า อ่า
กับการ set up ว่าโอเคมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือแค่นั้นพอแต่ mindset ของเราเองมากกว่าที่เรามองว่าเอ้ย เรื่องราวก่อนหน้านี้เรื่องราวก่อนที่ฝรั่งสองคนที่จะมาถึงเมืองไทยมันก็มีเยอะนะคุณไม่เล่าเนี่ยมันจะมีผลต่อเนื้อเรื่องหรือเปล่าใส่มามันอาจจะดีก็ได้นะหรือใส่มาอาจจะทำให้หนังมันสับสนกว่านี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่เนี่ยมันเกิดจาก ความคิดที่เรา เกิดขึ้นจากข้อมูลที่เรามีอยู่เองมากกว่า
ผมชอบความเร็วของหนังนะ ถามว่าเป็นปัญหาไหม รู้สึกว่าถ้ามันมี detail การปูที่อะไรเยอะแยะกว่านี้ก็จะดีแหละ แต่ว่าถามว่าแค่นี้โอเคไหม โอเค เพราะพอดูแค่5หรือ10นาทีแรกที่อยู่ดีมันเดินเรื่องไปถึงตัวจอห์นถึงตัวริกกับจอห์นเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่ารู้แล้วว่าเขาจะโฟกัสที่2คนนี้แหละ ซึ่งผมชอบ แต่ส่วนที่ยังรู้สึกว่าแหมน่าจะให้มันมันกว่านี้คือผมอยากให้การอธิบายความยุ่งยากของเขา มันถูกแปลเป็นภาพหรือ dialogue มากกว่าตัวหนังสือ คือการที่บอกเล่าว่าตอนนี้พวกนี้อยู่จุดไหน มันใช้เวลา 7 ชั่วโมง อะไรเงี้ย ผมว่าการบอกเล่าผ่าน dialogue หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันทำให้เห็นอารมณ์ของตัวละคร มันอาจจะต้องอิงกับความเป็นจริงหรือเปล่าที่ผมไม่รู้ แต่ว่าพอมันเป็นแค่ตัวเทคตัวอักษร เป็นขึ้นแผนที่นิ่งๆ ให้เราดูว่า ตอนนี้พวกนี้อยู่จุดนี้อะไรเงี้ย อารมณ์ในการบีบคั้นมันน้อยลงหน่อย ถ้าเกิดเขาแปลงมันเป็นภาพความเหนื่อยล้า dialogue นิดเดียวที่บอกว่าตอนนี้เราโอ้โหมันจะถึงไหมวะอะไรเงี้ย คือขอให้มันแปลงเป็นภาพที่เราให้เห็นได้เป็น action ที่เราให้เห็นได้อะไรเงี้ย นี่ขนาดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บีบคั้นที่สุดเท่าที่ดูมาแล้วนะ แต่ผมยังรู้สึกว่าผมต้องการความบีบคั้นกับเรื่องนี้ขึ้นอีกนิดหนึ่ง
น่าสนใจนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้บีบคั้นขนาดนั้นอึดอัดไหมอึดอัด
อืมอืมอืม
คือหนังด้วยสไตล์ภาพด้วยบรรยากาศของหนังมันทำได้ให้เรารู้สึกว่าภารกิจมันอึดอัดอันตราย
อ่า
แต่บางทีมันต้องการตัวเสริมหรือเปล่า
มันอาจจะต้องการความชัดเจนกว่านี้นิดหนึ่ง
คือเรารู้สึกได้กับเรียกว่าตอนไคลแม็กซ์แล้วกันตอนจบแล้วกัน
อ่า
ที่หนังมันนำเสนอผ่านอารมณ์ของตัวละครมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า
แต่ก่อนหน้านั้นนะมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ก่อนหน้านั้นมันก็ยังเป็นการปฏิบัติภารกิจแบบฮีโร่ระดับหนึ่งเลยอ่ะ
อ่า
ไปทำงานด้วยความมั่นใจโน่นนี่นั่นเราเพิ่งจะเห็นความอ่อนไหวความอ่อนแอของตัวละครในช่วงหลังๆแล้วกัน
อืม
ซึ่งพอไปถึงจุดนั้นนะมันทำได้ดีนะมันบีบคั้นได้ดีนะแต่มันเหมือนน้อยไปหน่อยอ่ะคือถ้าเขาหยอดความกดดันเหล่านี้ไว้ระหว่างทางอ่ะ มันก็น่าจะทำให้ความเข้มข้นมันเยอะขึ้นคือตอนเราดูสารคดี The Rescue อ่ะเรารู้สึกว่าความกดดันเขามีทุกระดับ
อ่า
มันมีอยู่ทุกช่วงของการทำงานเขาเลยตั้งแต่เขามาถึงอ่ะแค่การไม่ได้รับความเคารพจากรัฐบาลไทยจากทีมงานไทยเนี่ยมันก็กดดันระดับหนึ่งเลยนะ
อ่าอ่า
เขามาด้วยความเป็นอาสาสมัครมาด้วยความตั้งใจดีที่จะมาช่วยเหลือเด็กแล้วยิ่งหนังปูปมไปแล้วด้วยว่าลิกมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยจอห์นเป็นคนยังไงอย่างเงี้ยการที่เขามาถึงแล้วเขามาเจอกับสภาพแวดล้อมของการทำงานแบบนั้นน่ะมันก็มีความเข้มข้นของความกดดันระดับหนึ่งได้นะแต่หนังก็เลือกที่จะเล่าเป็นข้อมูลนะไม่ได้เล่าอารมณ์
อ่า อ่าอ่า
แล้วพอเริ่มปฏิบัติภารกิจก็เหมือนกัน ความยากของการทำงานครั้งแรกการเข้าไปโดยที่ไม่รู้ว่าเด็กมีชีวิตรอดหรือเปล่าการจะเจอไหมเจอศพหรือเจอคนรอดเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่ะมันสำคัญกับสองคนนี้มากนะแต่หนังมันก็เล่าเป็นข้อมูลอีกแล้ว
อืม อ่า
ไม่ได้เล่าให้ถึง ความคิดที่เขาวิตกกังวลขนาดนั้นหนังมีนะคือเอาพูดง่ายๆว่าหลังจากที่เขาเจอแล้วเนี่ยมันก็มีซีนที่บอกเล่าความรู้สึกของตัวละครสองคนนี้ว่าจริงๆเราเขาคิดยังไงกับการปฏิบัติงานครั้งนี้เขากดดันแค่ไหนมีอยู่นะแต่หนังไม่ได้ขยี้ให้เห็นว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกัน จนถึงตอนที่ปฏิบัติงานจริงๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือในสารคดีเนี่ยบอกชัดเจนมากว่าวันแรกกดดันขนาดไหนวันแรกทำสำเร็จแล้วยังไม่พอเพราะคุณต้อง repeat ตัวเองอีกรอบ
อ่า
2รอบด้วยซ้ำไปกดดันหนักกว่าเดิมอีกซึ่งหนังเรื่องนี้มันมีนะแต่มันหยอดไว้เบาบางไง
อ่า
ประโยคนึงที่เรารู้สึกสะท้อนมากๆเลยก็คือการที่ตัวละครของลิกอ่ะพูดว่าก่อนภารกิจอ่ะก่อนที่จะเริ่มวันแรกเนี่ย
อ่าฮะ
แค่เอาเด็กรอดมาได้คนหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นฮีโร่แล้วแต่หลังจากดำเนินงานไปหลังจากปฏิบัติการไปวันหนึ่งแล้วเนี่ยรอดมาแล้ว4คนเนี่ยหลังจากเนี้ยถ้าทำใครตายแม่งเป็นตาบาปนะเว้ย
เออเนี่ยน่าจะบูสต์มันขึ้นอีกหน่อยนะ
ใช่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ย ประโยคนี้คือแรงกดดันมหาศาลมาก
พอมันรอดออกมาสี่แล้วเนี่ยที่เหลือมันถ้ามันใครตายมันไม่ได้ดิ
ใช่ไม่ได้เลย
ตายคนเดียวตายคนเดียวก็หดหู่
กลายเป็นความผิดพลาดของทีมงานทันทีนะก่อนหน้านี้จากฮีโร่กลายเป็น
อืม
loser เลยอะ
เออ
แล้วความกดดันนี้ก็ตกไปอยู่ที่เขาเต็มๆอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าการแสดงทำได้แล้วนะที่ให้เห็นภาวะจิตใจที่กดดันของตัวละครสองคนเนี้ยหลายๆอย่างนี่คือต้องยอมรับเลยว่ามันแสดงออกไม่ได้จาก dialogue จากอะไรเลยไม่ได้จากอารมณ์ร่วมของหนังด้วยไม่ได้กดดันแบบเพลงมา sound มาอารมณ์ร่วมมามันไม่ได้ขนาดนั้นแต่การแสดงมันให้ได้ไงเรารู้สึกถึงความวิตกกังวลความกดดันที่ผ่านตัวตนของเขามาอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังไม่ได้ขยี้ตรงนี้มากกว่าเราก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าอาจจะสับสนกับความรู้สึกเดิมที่เรามีอยู่จากการดู The Rescue ก็ได้นะมันเลยรู้สึกว่ากลายเป็นว่าความกดดันที่เราได้จากหนังเรื่องนี้มันเบาไปหน่อยเราเพิ่งจะสัมผัสถึงความเข้มข้นจริงๆเลยอ่ะก็คือการปฏิบัติงานครั้งสุดท้ายรอบสุดท้ายอ่ะที่ตัวหนังเองนำเสนอทั้งปัญหาอุปสรรคและก็ความผิดพลาดบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างการทำงานครั้งนั้นและมันกลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเผยธาตุแท้เผยจุดอ่อนบางอย่างออกมาอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืมหรือว่ารอน ฮาวเวิร์ดแกทำงี้วะนี่คือรอน ฮาวเวิร์ดไง
<laughs> ก็ไม่แน่นะคือเราก็ยังอยากรู้เหมือนกันนะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานของเหตุการณ์นี้เลยที่ไม่ได้มีข้อมูลของเหตุการณ์นี้เลยดูหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ
อ่า
คือตอนนี้ตัวเราเองอ่ะเราปนเปกันหมดไงทั้งตอนเราตามข่าวข้อมูลจริงที่เรามีอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นหรือแม้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการดู The Cave จากการดู The Rescue เนี่ยแล้วมันก็เลยมาปนกับความรู้สึกที่มาดูเรื่องนี้นะเราก็ยังอยากได้ยินอยากฟังความคิดเห็นของคนที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วเขาไปเจอหนังเรื่องนี้แบบเพียวๆอ่ะว่าอารมณ์ร่วมของเขาที่เขาได้มันขนาดไหนเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอารมณ์ร่วมของความกดดันหนังมันก็ยังทำได้นะ
อ่า อ่า
เรายังรู้สึกลุ้นระทึกภาษาหนังเขายังโอเคอยู่ในระดับนั้นที่ทำให้ภารกิจช่วยเหลือมันดูอันตรายความเป็นตัวละครมันดูมีตัวตนมีบุคลิกที่ชัดเจนอ่ะมันก็ทำได้นะแค่รู้สึกว่าข้อมูลต่างๆอ่ะมันถมเราเกินไปแค่นั้นเอง
อืมหลายๆซีนผมอยากเห็นเฉดสีของอารมณ์มากกว่านี้
ใช้คำนี้ได้ไหมว่าเราต้องการ ภาษาหนังที่มาเน้นย้ำอ่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นไดล็อกไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็น
อ่า
อารมณ์ของตัวละครอะไรเงี้ยให้มัน
อ่า
คือถ้าพูดตรงๆก็คือให้มันเวอร์กว่านี้อ่ะ
เออเออเออ
นะ ให้มันชัดเจนกว่านี้
ไอ้อย่างเครียดตอนนี้เหมือนเราต้องหาจุดระดับความเครียดเอาเองแต่เราอยากให้ความแบบเครียดเครียดจัดไหมแสดงออกมาให้เราดูหน่อยโกรธโกรธหนักแค่ไหนโอ้โหพอจังหวะที่ริกโกรธมากๆแล้วนี่แหละวะกูอยากเห็นมึงโกรธแบบนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบโมโหมันต้องโมโหแบบนี้สิวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือแบบนั้นหรือแบบจังหวะที่ญาติญาติ
<laughs>
ระเบิดอารมณ์ใส่ ทางคนทีมงานทางผู้ว่าเออมันต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเออเราต้องการสเปกตรัมของอารมณ์เนี่ยเราต้องการนิดหนึ่งแบบว่าประชุมกันอยู่ความเครียดกดดันเนี่ยมันขนาดไหนเออเราอยากให้มันหนักกว่านี้นอกจากที่จะเป็นให้ข้อมูลเฉยๆเราอยากได้อารมณ์ใส่มาในนั้นด้วยเราอยากให้เห็นความชัดเจนเห็น booster ของอารมณ์ว่า มันเครียดนะมัน อีกนิดนึงถ้าจะปีนโต๊ะกระทืบกันแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเห็นความชัดเจนตรงนั้นอีกนิดหนึ่ง
เรามองว่าอาจจะเป็นปัญหาเพราะว่ามันมาจากเรื่องจริงด้วยนะ
อืมเข้าใจได้
พูดง่ายๆว่าด้วยความเคยชินอะถ้าเป็นหนังอะอย่างที่บิ๊กบอกแหละอารมณ์ความหงุดหงิดทะเลาะกันเนี่ยหงุดหงิดที่แบบกูทำงานไม่ได้ต่อยกันแล้วแบบเนี้ย
อ่า
แต่พอมันเป็นเหตุการณ์จริงมันมี limit อยู่เรามองงี้นะมันอาจจะต่อเติมได้ไม่มากขนาดนั้นคือหนังบางเรื่องหนังที่มันสร้างจากเรื่องจริงบางเรื่องบางทีมันก็ไม่แคร์นะ มันก็จะ
อ่า
boost จะเติมอารมณ์บางเรื่องเติมตัวละครไปด้วยซ้ำเพื่อจะบีบคั้นคนดูด้วยความจริงจังหรือความเข้มข้น
อ่า
ด้วยภาษาหนังไปเลยยังไม่แคร์เลยว่าความจริงจะเหลือน้อยแค่ไหนจะเหลือเปอร์เซ็นต์แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการกีดกันหรือเข้าไปยุ่งย่ามกับการนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นหรือเปล่าอันนี้คิด
อ่า อ่า
แง่ร้ายเลยนะคิดแง่ร้ายเลย
อ่า
อาจจะโดน คัมภีร์โดนสั่งอะไรมาให้ทำได้แค่นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีส่วนไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อ่า เออก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้อยู่ว่าอาจจะเป็นส่วนนั้นเหมือนกันนี่อีกนิดหนึ่งนี่ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์กุณิจะเป็นตัวร้ายแล้วนะ
<laughs>
ชอบมุมมองเอางี้ดีกว่าชอบมุมมองที่เราได้เห็นในเรื่องนี้เอางี้อ่ะถ้าคุณดูทอมวอลเลอร์ที่เป็น The Cave แหมมันจ๋าไปหน่อยนะอยากด่าคนนี้การแสดงต่างๆการเลือกใช้ซีนของการปรากฏตัวหรือการเป็นปัญหาของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแม่อันนั้นมันโจ่งแจ้งไป แต่อันนี้เนี่ยมันใส่มันตั้งใจใส่แหละเรารู้แหละว่าเขาอยากจะบอกใครเขาอยากจะด่าใครเขาอยากจะบอกว่าไอ้คนนี้เนี่ยที่เห็นทุกคนเห็นว่าเป็นฮีโร่ไม่ได้ฮีโร่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ใน Thirteen Lives เนี่ยเขาพอเขาใส่เนี่ย เขาใส่แค่บางๆพอมันบางๆเนี่ยมันก็ได้ใจไปอีกแบบการที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นอีกมุมหนึ่งอะแค่นี้ก็รู้สึกโอเค
เรายังรู้สึกว่า มันเยอะไปนะสิ่งแวดล้อมมันเยอะไปหน่อยมันมีปัญหาเดียวกันคล้ายๆกับ The Cave นะสำหรับเราก็คือการที่สุดท้ายแล้วถึงหนังเรื่องนี้จะโฟกัสที่ลิกจรอ่ะแต่มันพยายามจะใส่เรื่องของคนอื่นมาเยอะมาก
อ่าอ่า
เข้าใจได้ว่าโอเคสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเล่าบริบททั้งหมด
อ่า
คุณก็ต้องหยอดเรื่องของผู้ว่าไว้หน่อยคุณต้องหยอดเรื่องจ่าแซมไว้หน่อย
เลือกเนี่ย หยอดเรื่องหน่วยซีลไว้หน่อย
หยอดเรื่องทหารไว้หน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งถ้ามัน
เฮ้ยแต่ทหารเรื่องนี้เยอะจริง
มีผลกับการทำงานของตัวละครหลักก็เข้าใจได้ ระดับหนึ่งเพื่อที่จะคุณจะมาเป็นในฐานะ
อ่า
ตัวเสริมตัวขัดขวางอุปสรรคปัญหาได้หมดแต่กลายเป็นว่าพอมันใส่เข้ามาเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนหนังทำให้เรารู้สึกอยากจะโฟกัสที่ความเป็นจอห์นกับลิกมากกว่า
อ่า อ่า
เรื่องราวเหล่านั้นเราอาจจะไม่อยากเห็นเท่าไหร่ซึ่งกลายเป็นว่าพอมันใส่เข้ามาโอเคมันเป็นส่วนสำคัญของเรื่องของการเล่าเรื่องแล้วกันที่ทำให้เห็นถึงขั้นตอนต่างๆที่ทำให้เห็นถึงอุปสรรคต่างๆแต่ react ที่เกิดขึ้นจากจอห์นกับคนเหล่านั้นน่ะมันไม่ชัดเจนถึงขนาดที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นอุปสรรคนะมันเป็นปัญหานะมันเป็นตัวช่วยนะอะไรเงี้ย
อ่า
มันเลยกลายเป็นเรื่องที่เสริมเข้ามาแล้วมาขัดจังหวะภารกิจหลักซะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะ
อธิบายอย่างนี้ได้ไหมว่าถ้าหนังเรื่องนี้จะบอกเล่าความเป็นสุดยอดภารกิจครั้งนี้ที่มันแบบว่าแทบจะแบบว่า miracle ของจอห์นของริกของทีมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโฟกัสให้อารมณ์นั้นมันเกิดขึ้นตอนท้ายแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยมันจะสุดยอดมากแต่พอมันไปให้ airtime กับผู้กองที่เป็นทหารอะไรเงี้ยทั้งที่ถ้าเกิดเขาเป็นส่วนหลักที่ต้องใส่มาจริงๆแล้วมันเป็นปัญหามันคือความกดดันที่มันจะพุ่งไปสู่ตอน peak หรือมันจะมีจุด peak ของมันอะไรเงี้ย มันจะมีจุดที่ได้น้ำได้เนื้อของตัวละครที่เป็นอุปสรรค
ใช่ใช่
แต่มันไม่มีแล้วมันได้ airtime เยอะเนี่ยมันก็ขาดเสน่ห์ไปเหมือนกันนะ
เหมือน set up ไว้แต่ไม่ได้ใช้อ่ะ
set up ไว้ทั้งที่ ถ้า set up ขนาดนี้เนี่ยมึงควรจะมีจุดที่ได้น้ำได้เนื้อของตัวละครนี้แล้วนะ
ใช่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 
แต่มันเหมือนใส่มาเพื่อที่จะก็ใส่มาแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตอดไว้อันนั้นก็ตอดอันนี้ก็ตอดไว้ตอดไว้ตอดไว้สุดท้ายอ่ะพระเอกใช้คำนี้นะ พระเอกที่จะทำให้ริกกับจอห์นเป็นวีรบุรุษเนี่ยคือสถานการณ์แต่เขาดันไปโฟกัสพระเอกที่จะมาทำให้ริกกับจอห์นเป็นตัวละครรอบข้าง ทั้งที่สุดท้ายมันก็ไม่มีจุดที่เป็นซีนเด่นอะไร ไอตัวที่จะมาเสริมให้ความเป็นริกกับจอห์นหรือทีมเนี่ยมันสุดยอดมากขึ้นเนี่ย ไอพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลย ทั้งที่ควรจะโฟกัสสถานการณ์ความยากลำบากความกดดันรอบข้างที่มันเป็นหมู่มวลที่มันจะประกอบขึ้นมาอันนี้เหมือนดันไปโฟกัสกับคนบางคนที่ก็ไม่มีประโยชน์โอเคมันมีประโยชน์ในแง่ของอารมณ์แหละแต่ในการพัฒนาไปสู่จุดท้ายมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่
อันเนี้ยเราก็ยังมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาของการโดนควบคุมหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆนะเรารู้สึกอย่างนี้เลยนะว่าตอนเนี้ยเรื่องนี้กับ The Rescue อ่ะเหมือนกันเลย
อ่า
ตัว detail ตัวรายละเอียดอ่ะแทบจะเหมือนกันเลยแค่อันนึงเป็นการเล่าด้วยคำพูดด้วยบทสัมภาษณ์อันนึงเป็นเล่าด้วยภาพ
อืม
แค่นั้นเลยซึ่ง มันเป็นไปได้ยากอะที่หนังสองเรื่องอะที่สร้างห่างกันขนาดเนี้ยแล้วมันจะเล่าเรื่องซ้ำกันโดยไม่ใช่การรีเมคอะ
อ่า
เพราะเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้า เขามี แนวความคิดหรือมีอิสระในการถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ มันก็ไม่น่าจะเล่าเรื่องซ้ำเดิมนะ
อ่าอ่าอ่าผมว่าแทบจะไม่ต่างเพราะมันเป็นข้อมูลไงเรื่องนี้มันข้อมูลเยอะ
ถ้ามองน่าอาจจะใช่มันเป็นข้อมูลชุดเดียวกันคุณจะทำให้ต่างกันยังไงใช่ไหมอาจจะจริงอาจจะจริง
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องที่จะเล่า ไม่สำคัญเท่าวิธีการที่เล่า
อืมอืม
คือภาพยนตร์ทั่วโลกเนี้ย คุณจะเล่าเรื่องความรักคุณจะเล่าเรื่องน่ากลัวคุณจะเล่าเรื่องกดดันคุณจะเล่าเรื่องความเครียด คุณจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้แต่มันไม่สำคัญเท่าวิธีการที่คุณเลือกเล่าถ้าคุณเลือกวิธีการที่โหมันกระแทกใจมากวิธีการนี้ เรื่องเดียวกันแต่เลือกเล่าด้วยแบบนี้เออมันสุดยอดแต่อันนี้มันดันกลายเป็นว่าเรื่องเดียวกันได้อารมณ์ใกล้ๆกัน
เล่าคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันไม่ต่างกัน
<laughs> อ่า
มันก็เลยนิดนึงนะว่าเออแต่ถามว่านี่เป็นจังหวะที่ป๊อปผมพูดงี้แล้วกันนี่เป็นจังหวะหนังถ้ำหลวง ที่ป๊อปที่สุดที่ผมได้ดูมาแล้วกันเอางี้ดีกว่า
ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกชอบมากๆคืองาน production เจ๋งมากเลยนะ
อ่าใช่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 
คือหนังมันเนรมิตภาพเหล่านั้นได้ดีมากนะ
อ่าจริงจริงอันนี้จริง
ภาพ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ความร่วมมือร่วมใจกัน การที่สร้างบรรยากาศของภารกิจได้ทั้งหมดแล้วเป็นภาพที่ดูง่ายดูเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ
อ่าอ่า
คือปัญหานี้เราเกิดขึ้นทั้ง The Cave และ The Rescue เลยนะด้วยความที่ The Cave เนี่ยไม่แน่ใจว่าตั้งใจจะทำให้ไม่รู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือภารกิจมันยากเย็นแค่ไหนเนี่ย The Cave เราไม่ได้สัมผัสถึงความซับซ้อนของถ้ำนี้เลยพูดง่ายๆ
อ่า
แล้วตัวงานภาพเองก็ดูอึมครึมมากจนดูไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น The Rescue ต้องยอมว่าเป็นสารคดีภาพบางอย่างถึงจะเป็นการ สร้างขึ้นใหม่แต่ก็ยังต้องยึดโยงอยู่กับความรู้สึกของการทำงานครั้งนั้นจริงๆแต่ในหนังเรื่องนี้มันเคลียร์มากกับภาพของการทำงานทั้งหมดบรรยากาศภายในถ้ำบรรยากาศการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งเนี่ยหนังมันสามารถทำให้เราเข้าใจได้แล้วถ่ายทอดออกมาด้วยภาพลักษณ์ที่ดูดีที่สวยอ่ะ
อ่า อ่า
หลายๆอย่างมันเลยรู้สึกว่า production มันช่วยมากที่จะทำให้ เราเพลินกับการดูหนังเรื่องนี้นะ
อ่าให้คะแนน
สุดท้ายแล้วเรายังรู้สึกว่าเรา โอเคกับ The Rescue ที่สุดนะถึงตอนนี้นะ
อ่า อ่า
ถึงตอนนี้ที่เราดูมา3ภาคเอ้ยไม่ใช่3ภาคดิ3เรื่องแล้วกัน
อ่า
<laughs> จากเหตุการณ์นางนอนเนี่ยเรารู้สึกต่างกันว่าโอเค The Cave ให้ความรู้สึกแบบนึงThirteen Lives ให้ความรู้สึกแบบนึงแต่อารมณ์ร่วมที่เราได้ความสนุกความ enjoy ที่เราได้เรายังรู้สึกว่า The Rescue ให้เราได้มากกว่านี้
อืม
แต่ก็ถือว่า Thirteen Lives เนี่ยก็เป็นหนังที่มีเอกลักษณ์ระดับหนึ่งแถมยัง ต้องยอมรับเลยว่าสิ่งที่ชูโรงสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือทีมนักแสดงละกันที่เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าตัวชูโรงจริงๆนะ
อ่า อ่าอ่า
เหตุการณ์เนี่ยเรารู้หมดแล้วอย่างที่เราคุยกันว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วหมดแล้วแต่ว่า ทีมนักแสดงแหละที่ทำให้หนังมีความซับซ้อนมากขึ้นซึ่งส่วนนี้เรื่องนี้กินขาดอยู่แล้ว
อ่า
บรรยากาศของหนังสุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความเข้มข้นกดดันอะไรมากมายนัก เรายังรู้สึกว่าตอนเราดูเล็กคิ้วเรายังได้ความรู้สึกตรงนั้นมากกว่าด้วยซ้ำไปซึ่งความรู้สึกนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวหนัง
อ่า
100% แต่มันเกิดจากตัวเราเองมากกว่าที่เราได้ดูมาหลายรอบได้ดูเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วความรู้สึกมันยังค้างๆอยู่จากครั้งก่อนหรือจากเรื่องอื่นที่ดูแล้วกันก็สุดท้ายแล้วมันก็เลยมาผสมปนเปกันความรู้สึกเดิมกับความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้นกับการดูหนังเรื่องนี้ ก็เลยขอให้ที่7คะแนนครับ
7คะแนน ของผมเนี่ยต้องบอกว่าที่มันเอาเราอยู่ในแง่ของหนังที่เป็นหนัง13หมูป่าเนี่ย 13 Lives เนี่ยเราได้ดูเรื่องอื่นมาแล้วเรารู้เรื่องมาหมดแล้วด้วยซ้ำอ่ะมันได้เรื่องการเอาอยู่การดึงเราไว้อยู่เนี่ยคืองาน production กับการแสดง ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากงานสร้างงาน production ผมรู้สึกว่าน่าสนใจไปหมดน่าสนใจไปหมดผมชอบมากมันดูโอเคมากมันดูดีมากในส่วนการแสดงผมว่าน่าสนใจ casting ผมโอเคมากดีมากแล้วก็ความสนุกของหนังเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่ตอนท้ายจริงๆที่เรารู้สึกว่า เราได้เห็นความกดดันที่มันชัดเจน ขึ้นแต่ในระหว่างทางของหนังเรื่องนี้มันให้เราคอยตามเก็บเอาเองว่า หนังมันจะบอกเล่าว่าใครเป็นปัญหาใครดีความยากลำบากความเหนื่อยล้าความอะไรมันให้เราค่อยๆประติดประต่อเองแต่ว่า ในแง่ของความ colorful ของหนังที่เป็นหนังเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่จี๊ดถึงแบบเอ้ยอะไรเงี้ยสุดยอดกดดันจังเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่าสนุกไหมนี่ก็คงเป็นจังหวะหนังที่ป๊อปมากๆสำหรับคนดูทั่วไปที่ผมรู้สึกว่าใครดูหนังเกี่ยวกับ13หมูป่าผมว่าอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ป๊อปพอสมควรแล้วล่ะถ้าใครอยากดูผมโอเคเลยถือว่าดูได้ด้วยความที่ production มันดีด้วยนะมันเอาทุกอย่างมาแปลงเป็นภาพให้เราได้เห็นชัดๆอะทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้อะให้ที่7คะแนน เท่ากันซีรีส์รวมคะแนนหนังอยู่ที่7คะแนนครับ
ก็น่าสนใจนะเหตุการณ์เนี้ยมันทำเป็นหนังหลายครั้งแล้วก็เลือกดูแล้วกันว่าอยากได้อารมณ์ไหนเพราะว่าตอนนี้3เรื่องที่เราคุยกันเนี่ยก็อารมณ์ต่างกัน3เรื่องก็3แบบแล้วกัน
อ่า
ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าคุณจะชอบแบบไหนกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าไอ้ The Rescue อ่ะมันให้มุมมองให้มิติที่ซับซ้อนกว่ามากไง
อืม
โอเคมันเป็นวิธีการเล่า ที่เข้าใจง่ายกว่า
ตรงๆมันตรง
ตรงไปตรงมากว่าเพราะว่าเป็นคำพูดเป็นคำบอกเล่า
ๆอ่า
แล้วมันก็มีโอกาสที่จะให้เห็นถึงทุกตัวละครเลยทุกคนมีโอกาสได้พูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกตัวเองคิดอยู่ตลอดเวลาในการทำงานครั้งนั้นอะไรเงี้ยลิกก็พูดได้เยอะจอห์นก็พูดได้เยอะแฮร์รี่ก็พูดได้เยอะแต่ว่าพอเป็นหนังอ่ะมันก็ต้องจัดสรรอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า detail เหล่านี้ ถ้าใส่มาเนี่ยก็น่าจะสร้างมิติได้แบบมหาศาลเลยนะกับหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อ่าถ้าเกิด2เรื่องหลังเนี่ย Rescue กับ 13 Lives เนี่ย ต่างกันแน่ๆตรง format เขาเล่ากันคนละ
อืม
format กันนะ format ของสารคดี อันนี้มันเล่าผ่านความเป็น fiction เป็น movie นะมันก็คนละแบบกันแต่ว่าโอเคใครชอบแบบไหนก็ลองไปดูได้มันมี3เวอร์ชันแล้วล่ะใครสนใจไปดูได้ครับประมาณนั้นนี่เป็น หนังอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงเหตุการณ์ถ้ำหลวงทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นรีวิวเกี่ยวกับ 13 Lives ครับที่เข้าแล้วณวันนี้ใน Amazon Prime ไปดูกันได้นะครับประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบ คอมเมนต์กันมาได้ทั้ง2ช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ